ถามว่าตอนที่เครื่องบิน take off landing นักบินรู้ได้ยังไงว่าแรงลมเนี่ยมันมาจากทางไหน วิธีการก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะคะ อย่างแรกก็คือสนามบิน อย่างที่ 2 เครื่องบิน และอย่างที่ 3 ก็คือ เดี๋ยวค่อยบอกละกัน อย่างแรกเลยที่สนามบินนะคะ เวลาที่เครื่องบินจะ take off landing ทาง ATC เขาก็จะบอกทิศทางแล้วก็แรงลมก่อนนะคะ อย่างเช่น clear for take off runway 27 wind 210 degree 5 knot นะคะ อันนี้ก็คือบอกทิศทางแล้วก็แรงลมด้วย อย่างที่ 2 ที่สนามบินซึ่งเราสามารถรู้ทิศทางลมได้ก็คือเจ้าสิ่งนี้ นี่เลยค่ะ windsock หรือว่าถุงลมนั่นเองนะคะ ใครสังเกตเห็นที่สนามบินมันไว้ใช้เพื่อการนี้นะคะ แล้วเจ้าสิ่งนี้มันจะบอกได้ทั้งแรงลมแล้วก็ทิศทางลมเลยนะคะ เจ้าปล้องปล้องปล้องพวกนี้มันก็จะบอกแรงลมนะคะ ส่วนทิศทางก็แน่นอนค่ะ บอกทิศทาง อย่างที่ 2 ก็คือบนเครื่องบินนะคะ ก็จะมีเครื่องวัดที่ช่วยบอกทิศทางลมแล้วก็แรงลมให้นักบินได้รู้ด้วย ทีนี้ถามว่าระหว่างข้อที่ 1 ก็คือข้อมูลลมจากทางภาคพื้นหรือว่าสนามบิน กับอย่างที่ 2 ก็คือข้อมูลลมจากตัวเครื่องบินอะอะไรมันจะดีกว่าอันเนี้ยไม่มีอะไรดีกว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามันบอกข้อมูลลมต่างที่กัน ถ้าเป็นของสนามบินมันก็บอกข้อมูลลมบริเวณภาคพื้นใช่ไหมถ้าหากว่าจากทางเครื่องบิน ก็บอกข้อมูลลมณจุดจุดนั้นที่เครื่องบินบินอยู่ ซึ่งทั้งสองข้อมูลนี้ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลมแต่ละที่มันก็จะสามารถมีทิศทางหรือว่าความแรงที่ไม่เหมือนกันได้ และสุดท้ายเลยก็คือตัวนักบินค่ะ นักบินก็รู้ได้เองนะคะว่าลมเนี่ยมาจากทิศทางไหน เพราะว่าถ้าหากว่าบินอยู่แล้วก็มีลมเนี่ยเข้ามาปัดเครื่องบินใช่ไหมให้เป๋ไปเป๋มา นักบินก็รู้ได้แล้วก็ทำการแก้ไขได้ด้วย